สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มาทำความรู้จักวงจรของมอเตอร์ แบบคาปาซิเตอร์รันมอเตอร์นะครับ พื้นฐานของวงจรมอเตอร์ชนิดนี้ก็จะเหมือนกับ มอเตอร์แบบ split phase นะครับ มาดูลักษณะการเขียนวงจรกันเลยนะครับ เริ่มต้นเราเขียนจากขด run นะครับ ขด run ก็จะเป็นขดลวดเส้นใหญ่นะครับ อันนี้เป็นขด run นะครับ ขด run ก็จะเป็นขดหลักในการทำหน้าที่ทำให้มอเตอร์หมุนอยู่ตลอดเวลานะครับ หลังจาก มอเตอร์เริ่มทำงานแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเขียนขดสตาร์ทนะครับขดสตาร์ท ขดสตาร์ทก็จะเป็นขดลวด เส้นเล็กนะครับ ขดลวดเส้นเล็ก อันนี้เป็นขดสตาร์ทนะครับ ตามชื่อของชนิดมอเตอร์คือแบบคาปาซิเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นมอเตอร์ชนิดนี้ก็จะมี cap อยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เรา ให้ตัวย่อเป็น cap นะครับ cap หรือบางทีเขา จะใส่ตัวย่อว่าCR นะครับ cap run cap run ชื่อก็เลยเรียกว่า capacitor run มอเตอร์นะครับ การต่อวงจรนะครับก็ จ้ำเข้ากับ ขด run แล้วก็ขดสตาร์ทจะสังเกตดูว่า cap จะต่ออนุกรมกับขดสตาร์ทแบบนี้นะครับ ต่อวงจรเรียบร้อยนะครับ การทำงานนะครับ เราก็ป้อนไฟ เข้าที่ด้านนี้ได้เลยนะครับ220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ก็ไฟบ้านของเราทั่วไปเนี่ยแหละครับ เข้าที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นไฟก็จะจ่ายเข้ามาที่ขด run นะครับ ขด run และขดสตาร์ทพร้อมๆกันนะครับขดสตาร์ทก็จะอนุกรมกับคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับ cap ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ เป็นทั้งตัวช่วยในการสตาร์ทนะครับทำให้แรงบิดของมอเตอร์ชนิดนี้ดีกว่าแบบ split phase นะครับ เมื่อกระแสไหลผ่านนะครับ ทั้งขด run และขดสตาร์ทนะครับ ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กทำให้ มอเตอร์ เริ่มทำงานนะครับ สมมุติว่าตรงนี้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ แบบนี้ ถ้าเราต้องการจะกลับทางหมุนก็ ง่ายๆเลยนะครับ ผมเขียนเป็นเส้นประแบบนี้นะครับ ถ้าเรากำหนดให้ตรงนี้เป็นต้น เป็นปลายนะครับ เราก็แค่ย้ายนะครับ ย้าย ย้ายขดสตาร์ทจากปลายตรงนี้ให้ไปขึ้นข้างบนนะครับเป็น ปลายขึ้นไปให้ไปอยู่ด้านบนนะครับโทษทีนะครับให้เป็นปลายไปอยู่ด้านบนแล้วก็ ต้นนะครับ ย้ายมาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะทำให้มอเตอร์ชนิดนี้ กลับทางหมุนนะครับได้เลยก็เป็นวิธีการกลับทางหมุนง่ายๆแบบนี้นะครับถ้าจะกลับทางหมุนขดลวดที่เราตอกมาก็จะต้องออกมา4เส้นนะครับขดรันต้นปลายแล้วก็กดสตาร์ทต้นปลายออกมาเราก็จะสามารถ กลับทางหมุนได้เลยนะครับ สำหรับ วงจรของมอเตอร์ แบบคาปาซิเตอร์รันมอเตอร์ก็มี ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสงสัย หรือว่ามีปัญหาด้านวงจรมอเตอร์นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับทางช่องก็จะมา ช่วยตอบและแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าใครชอบคลิปลักษณะนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพันงานช่างด้วยนะครับขอบคุณครับ